วัสดีจ้ายายหนูจ้ามาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ วันนี้จะพามาดูอีกอาชีพหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องอาชีพที่เป็นแม่บ้านกวาดใบไม้ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เป็นอาชีพที่ถามว่าลำบากบ่ลำบากเนาะค่ะ เห็นใจเพิ่นอยู่ ใช่ไหมป้าฝนตกก็ไม่ได้หยุดเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำงานเพื่อเงินเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
ลำบากแค่ไหนเราก็ต้องทน
ค่ะ
นี่ทำไปเรื่อยๆป้านี่ทำรายวันหรือรายเดือนคะเนี่ย
รายวันกัน
อ๋อ ถ้าวันไหนไม่ทำก็ไม่ได้ไม่ได้กินเนาะป้าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นี่แหละค่ะ ชีวิต ชีวิตการทำงาน <laughs> วันนี้พอดีอยู่บ้านค่ะอยู่แถวบางบางคนเทียนค่ะมื้อนี้ก็เลย มาพามาเบิงพี่น้องนี่ละความลำบากในคนในกรุงเทพเนาะว่ามันเป็นจังไดเนาะ การทำงานค่ะ พี่น้องอย่าคิดว่าสิสำบายเด้อค่ะ อยู่แถวบ้านเฮา นี่ละค่ะ เบิงเพิ่นว่าอาชีพของเพิ่นพามาเบิง <laughs> เพื่อสิได้กว่าจะได้เงินเข้ามาเนาะพี่ ทำงานฝนตกฝนลงก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าค่ะ เนี่ยมื้อนี้ยายพามาเบิงบรรยากาศพร้อมพี่น้องบรรยากาศแล้วก็มา เบิงคุณป้าเพิ่นทำงาน ทำงานกว่าสิได้เงินเขา นี่ละค่ะ
อายุเยอะแล้วไปทำที่ไหนเขาก็ไม่รับแล้ว
นั่นป้าบอกว่าอายุเยอะแล้วไปทำที่ไหนก็ไม่มีใครรับ เนาะป้าเนาะทำไปป้าทำไป
จ้ะ
นี่แหละชีวิตเรา ชีวิตการทำงาน
นี่ยังดีอากาศเย็นนะถ้าแดดร้อนๆเนอะ
อ๋อถ้าแดดร้อนนี่ก็ไม่ไหวเนาะอืมนี่แหละคือการทำงาน ทำงานไปตามบ้านตามสวนไป รายรายได้ก็ให้วันเท่าไหร่นะป้า
สามร้อยสิบห้าบาท
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าแรงขั้นต่ำเนาะ
จ้า
โอ้ยนี่ก็คือถ้าไม่ประหยัดนี่ก็ไม่พอกินเนาะป้าเนาะ
ไม่พอหรอกอันนี้ไม่พอ
อืมป้าทำนานหรือยังคะนี่
นะ
ทำนานหรือยังคะนี่
ก็ทำนานแหละ
อ๋อทำนานแล้วใช่ไหมป้ามันก็เป็นแบบอาชีพหนึ่งเนาะป้าเนาะที่มั่นคงเนาะ
อ่า จ้า จ้า
แต่ว่าถามว่ามันเหนื่อยมากไหมป้า
เหนื่อยมันเหนื่อยอยู่แล้ว
<laughs> เหนื่อยใช่ไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เหนื่อยก็ต้องทำมันนะ
ค่ะ เหนื่อยก็ต้องทำเหนื่อยก็ต้องทน ชีวิตการทำงาน
เพราะว่ารายจ่ายมันเยอะ
อ๋อ เนาะเกิดมามีค่านะป้าเนาะ
จ้ะ
ค่าโน่นค่านี่ค่าจิปาถะหลายค่าเหลือเกิน นี่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้องพามาเบิงนี่แหละค่ะหนึ่งอาชีพ นี่คือหนึ่งอาชีพที่คนต้องขยันทำงานค่ะ
เนี่ยอายุต้องหกสิบสามยังมาต้อง
อ่านี่แหละค่ะ ป้านี้แกอายุหกสิบสามแล้วก็ยังทำงานอยู่เนาะ นี่แหละป้าเอ้ยชีวิตป้าเป็นคนจังหวัดไหนคะเนี่ย
สมุทรสงคราม
อ๋อ ก็ไม่ไกลนะป้าเนาะอืม ไม่ได้ไกลมาก ตามติดชีวิต แม่บ้านทำอะไรนะกวาด กวาดใบไม้ค่ะ
จ้ะ
<laughs> ตามไปเรื่อยๆค่ะ ไปเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะชีวิต นี่ละเป็นหนึ่งอาชีพ ก็มีความมั่นคงดีค่ะ คือเราบ่มีความรู้เนาะป้าเนาะ
จ้า
เราไม่มีความรู้เราก็ทำไป ทำไปเรื่อยๆ ขอให้มีงานทำ <laughs> แล้วป้ามีพักพักเที่ยงด้วยใช่ไหม
นะ
พักเที่ยงด้วยใช่ไหมคะ
พักเที่ยงชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ พักเที่ยงชั่วโมงนะอ๋อค่ะ
บ่ายโมงก็ทำ
วันนี้ฝนตกเนาะ
จ้ะ
วันนี้ฝนตกมันแฉะมัน
จะทำไปเรื่อยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาจะว่า
ใช่ใช่ มันเปียก มันเปียก มันแฉะหน่อยนิดนึง
ค่ะจะเก็บเก็บไปพอจะเก็บได้ก็เก็บ
นี่แหละ ค่ะ ค่ะ ดีแล้วค่ะป้านี่ค่ะนี่แหละคือชีวิตการทำงาน
ค่ะ
นี่ค่ะ เบิ่งบรรยากาศไปนำค่ะ แล้วก็มาเบิ่งป้าเพิ่นเฮ็ดงานค่ะ
<laughs>
<laughs> คุณนะงามค่ะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยฝนตกค่ะมันนี่ นี่แหละค่ะ การทำหัวทำสวนนะคะเนาะ เดี๋ยวจังใด คลิปนี้ย้ายกันไปกันด้วยจ้า ขอบคุณค่ะที่ติดตาม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ